เอามาแล้วนะครับเอา กลมโกะทะเลียนไปพ่นมาเนี่ยเออเออ กลมโกะเอ้ยปาดมารุนแรงใช่ไหมเอาไม้แก้วกองก้นไม้เอาเอาคักๆเออปาดเอา โอ้ยเอาเฮ้ย เอา เอ้ยย่อลงย่อลงเออเอ้ยปาดสีขาวมาเอาโดนแท้เอ้ยสีขาวเอาโดนคักโดนแน่ เออเอาละครับ เออเออ เออเจ้าสีขาวแม่จนเก้าอี้หักแม่เอ้ย เออเอา ผู้ถือแทงอย่ามือไขว้หลังเลยเอามือไขว้หลังนะครับไอ้เอา ปาจะทรมานจิตใจแท้โอ้ สีแดงแตกไปแล้ว หมดหรือยัง เอาละครับตอนนี้สีขาว